ซึ่ง อาจารย์ yasothara เนี่ยเปิด Facebook ของราณี yasothara เนี่ย ตอนนั้นชื่อว่า yasothara เฉยๆนะฮะ yasothara เฉยๆไม่ได้ว่าเป็นราณีนะ แต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับเรา นั่นก็คือ มันมีคนมาเขาเรียกว่า มี โปรแกรมเมอร์หรือเปล่าที่ทำให้ Facebook เรามีปัญหา และ Facebook นี้ก็ได้เตือนมาว่า น่าจะมีคนมาโจรกรรมข้อมูล มันน่าจะมีอีกคนหนึ่งที่มาใช้ Facebook ของท่านในการทำธุรกรรม โน่นนี่นั่น เสร็จแล้วเขาต้องการให้เรายืนยันตัวตน นะว่าเป็นเจ้าของจริงหรือไม่อย่างไร นะ yasothara เองก็ได้ ยืนยันตัวตนนะคะไม่ว่าแต่การส่งเอกสารการถ่ายหน้าโน่นนี่นั่นและเขาก็บอกว่าในระบบก็บอกมาว่า บอกมาว่า เราจะใช้เวลาในการตรวจสอบนะฮะประมาณ1 อาทิตย์ ในระยะเวลา7 วัน ถ้า Facebook ของท่านไม่มีปัญหาใดๆเราก็จะปลดล็อกให้ท่านได้ใช้ตามปกติ แล้ว Facebook ตัวนี้มันเป็น Facebook ที่ เพิ่งผ่านการสร้างรายได้ แล้วก็มียอดเหรียญเข้าเนี่ยตอนนั้นจำได้เลยว่ามันอยู่ที่ประมาณ55 เหรียญ ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จหนึ่งที่เราเปิด Facebook แล้วก็เป็นครีเอเตอร์แล้วมันสำเร็จ ซึ่ง Facebook ตัวนี้อาจารย์ใช้มาตั้งแต่อยู่ปริญญาตรีแล้ว แล้วก็ yasothara เนี่ยเป็นคนที่เวลาสอนเวลาไปบรรยายเวลาไปโน่นนี่นั่นมักจะเป็นคนที่ชอบ ลง Facebook เป็นวิดีโอสั้นเป็นวิดีโอยาวยาว10 นาทีก็มี5 นาทีก็มี1 ชั่วโมงก็มีชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงก็มีแต่วิดีโอยาวๆเลยแล้วก็ลงมานานแล้ว แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่มันมีการตั้งค่าก็คือว่าเปิดระบบ Creator ขึ้นมาพูดง่ายๆก็คือสร้างรายได้ บนแพลตฟอร์ม มันเพิ่งเข้ามานะคะ เพิ่งเข้ามาอาจารย์ก็เอ๊ะก็เห็นเนี่ยก็เห็นคนเขาเปิด Creator มาตั้งนานโน่นนี่นั่น ลองเปิดกับเขาดูหน่อยสิ แล้วก็ทำการเปิดระบบ Creator นะพอเปิดแล้วเนี่ยปรากฏว่า วันที่3วันที่4เนี่ย นะครับ ให้การสร้างรายได้เลย ตั้งแต่เปิดระบบนะ แต่จริงๆนะเปิด Facebook นะเปิดมา 6 ปี 7 ปีแล้ว เปิด Facebook ของตัวเองที่ใช้นามว่ายโสธราสิริภาประภากร แล้วทีนี้มันถูกบล็อกมา เมื่อถูกบล็อกเอกสารไม่ว่าแต่จาก การ มีเพื่อน มีอาจารย์ มีคนโน่นนี่นั่นทั้งในและต่างประเทศเยอะแยะเลยใน Facebook เก่า ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ไม่สามารถที่จะเข้าหา อะไรได้เลย คือบล็อกนี่บล็อกจริงๆ คือปิดตายจริงๆ ช่องนี้น่ากลัวมาก เวลา Facebook มันปิดตัวลงไปเนี่ย เวลาเขาบล็อกเฟซของเราเนี่ยน่ากลัว เราแทบจะเอาอะไรในนั้นออกมาไม่ได้เลยนะครับ เหมือนปิดประตู ก็ขังตายเน่าตายอยู่ในนั้นแหละนะ ก็ไม่ได้เปิดให้เรา ในช่วง 7 วัน yasotharaก็รอ จนถึงวันที่ 7 ก็ไม่เปิด วันที่ 8 ก็ไม่เปิด ก็เริ่มนอนไม่หลับแล้ว วันที่ 9 จนถึงวันที่ 10 ก็ไม่เปิด รอไปรอมาจนถึง อาทิตย์ที่ 2 อาทิตย์ที่ 3 ก็ไม่เปิด อาทิตย์ที่ 4 1 เดือนก็ยังไม่เปิด เอาละ 1 เดือนยังไม่เปิด ทีนี้ก็เลยเริ่มถามเพื่อน เพื่อนบางคนเขาก็แชร์ใน YouTube ว่า แชร์ใน Facebook แชร์ใน YouTube ว่าบางทีถ้าเขาตรวจสอบนานๆเข้า มันจะไม่เกิน 3 เดือน เขาว่าอย่างนั้น แล้ว yasotharaก็รอไปจนถึง เดือนที่ 3 นะ เดือนที่ 3 แต่เวลาเราไปที่ไหนเราได้รับเชิญให้ไปบรรยายตรงไหนเราก็จะเซฟวิดีโอของเราไว้แล้วก็ซื้อ Memory Card ซื้อที่ เก็บข้อมูลอะไรต่างๆเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ save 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 เอาไว้อย่างเงี้ยเป็นต้น save เอาไว้เกินประมาณ 2 เดือนมันก็มีวิดีโอเยอะใช่ไหมฮะ แต่เราไม่สามารถลงวิดีโอเก่าได้เลย แล้วก็ อาจารย์ก็เลยได้มา yasotharaก็เลยได้มาเปิด Facebook ตัวใหม่ ชื่อว่าสิริภายโสธรา นะสิริภายโสธรา สิริภายโสธราสิริภาประภากรเอานามสกุลขึ้นมาก่อนท่อนหนึ่งครึ่งท่อนและตามด้วยชื่อของตนเอง นะฮะเป็น Facebook เพื่อที่จะสามารถสื่อสารกับเพื่อนหรือกับใครก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเช่น ทุกวันนี้เขาติดต่อกันทาง Facebook Messenger โทรหากันอย่างง้นอย่างนี้นะจะจ้างงานเราก็บอกว่าอ่ะ ท่านคะเนี่ย Facebook ใหม่ของฉันนะโน่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็น Facebook ตัวที่2ของอาจารย์ ที่ใช้ในระยะเวลา3 เดือนแต่เราก็เช็ค Facebook ตัวนั้นเป็นประจำเช็ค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 อยู่นั่นแหละเป็นประจำนะ ก็เลยแปลว่า Facebook ตัวที่2เนี่ยก็มีคนติดตามทุกวันนี้มีคนติดตามเกิน เกือบประมาณ10,000 คนใน Facebook ตัวที่2สิริภายโสธราตัวนี้ แล้วก็คนก็ตามเยอะนะฮะคนตามเยอะ แล้วทีนี้อาจารย์ก็รอ yasotharaก็รอ รอจนวันนั้นเป็นวันที่ได้รับเชิญให้ไปบรรยายพิเศษที่เขตอำเภอชุมพลบุรี วันนั้นหลังจากที่รับงานเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ เซ็นเอกสารสำคัญเรียบร้อยจนปิดโครงการเขาเรียบร้อยเดินทางกลับมา ตอนเย็นมาถึงที่พัก ปรากฏว่า Facebook เปิดการใช้ได้ตามปกติดีใจมากเลย ต่อไปนี้เราจะ ต้องดูแล Facebook เนี่ยให้ดีนะฮะ ต้อง อัดคลิปอัดอะไรก็ต้องทำให้มันดีขึ้น ก็ต้องพยายามดูหลังบ้านว่ามีคนเข้ามาแอบแฝงโน่นนี่นั่นพยายามให้คนเขาเช็คดูตลอดว่ามันมี อีเมลอื่นๆหรือมีลิงก์อื่นๆที่เข้ามาคาบเกี่ยวกับเราหรือไม่อย่างไรแบบไหนอย่างนี้เป็นต้นก็พยายามเช็ค ทุกวันนี้ก็ได้ใช้ นะฮะได้ใช้ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้เดินทางไปประเทศอินเดียไปแสวงบุญอธิษฐานจิต เมื่อกลับมาเสร็จแล้วปุ๊บก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นราณี